แตกแล้ว
ก็สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชัยชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่านะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นการวัดหน้าต่างนะคะ เป็นการวัดระดับหน้าต่าง ว่าจะพอดีไหมจะสวยงามไหมนะคะ
ไปเฮ็ดจะก็รอเลย
ก็ลุ้นดูไปด้วยกันนะคะว่าช่างของเรานะคะ จะติดตั้งหน้าต่างได้อย่างสวยงามไหมนะคะ จะบิดจะเบี้ยวจะเขวไหมเนาะก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะ
มั่งได้แต่ประกอบอื่นไม่เป็น
กับมันรุดต่อข้างใต้นะข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
นี่เข้าบนม่วง
ไม่พวกจะไปยึดอันนี้พวกจะไป เนาะเดี๋ยวสกูขันเอาก็ได้สกูขันเอาก็ได้
ขันขันขันข้างหน้าข้างหลังน่ะ ขันข้างหลังด้วย
ขอขี่กันไปตามทางเลย
ข้างคุณข้างพี่ขันบน
แยกหน้าดอกไม้สี่แยกน่ะ
เลี้ยว
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะ
ไปกับ
แถวสี่แยก
ตัวเลยกัน
ไปเลยไปทางสี่แยกไปเลย
ไป
มีเวลาไปตามเอา
ไม่เมื่อกี้บอกว่าสี่แยกแล้วเลี้ยวขวามันสี่แยกแล้วตรงไป
สี่แยกเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไป
นี่เขาออกเส้นไปเขาก็ตรงไปเลย ไปหอดบ้านหน้าดอกไม้เราเพิ่งไป หน้าดอกไม้เลี้ยวขวา
เอาพอแบบแล้วนี่แน่นแล้ว
ร้านหนึ่งอยู่เมืองสกล ได้กินแล้วไปอันดุดมันนั่นหูดังมันน่ะแหม เมื่อไปหูดังมันหามึงดู หูดังมันน่ะแซ่บ ใส่เกลือให้นัวค่ะ
เขียว
เล่นมักเล่น
เออ
คือ
วันนี้เหรอ
คือแล้วก็มาคือคือ
ง่อย มันจะออกเนียนอย่างวะ
ว่าผู้ไทยด้วยเนี่ย
บอกพี่เปีย
มาคือคือ
มาเขือคือ
เออนี่ในแม่ นี่เหรอ
กินข้าวน้ำเดียวจ้ะ
เรียนเนาะ
ยังมาเบา
ไป
เอาเบาลองดู
กินข้าวมันเลย
เออ
เมื่อคนกิน
เวลาไม่เท่าบอกคุณไปไหน
พี่ไทยเบาดู
หลายอยู่บ่
กินข้าวน้ำเดียว
ข้าวน้ำเดียว
พี่จิมมี่เบา
โอ้ไปโพด
ฮะ
ไปโพดไร
ลงมาหนึ่งบ่
กินข้าวน้ำเดียว
ไทยไหมไทยไหม
ภาษาจีน
โอ้สูงหมดลูกพี่
อืม
มานุกินปือ
สูงอยู่
ก๋วยเตี๋ยว
สูงอีกอยู่คือต้องเอาก้อนนี้ใช่
ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้หางหนา
ไปบนนอกกินหมูเป็น
เอาก็กินทุกคาบอยู่แล้วเนาะพี่ไทยเนาะเมื่อเช้าก็กินแกง
แห้งนะ
ใส่ฟัก
น่ะ ไก่เชียงบ่ เป๊ะ
ดีนะที่ไม่เห็นกินหมู
มัน โอ้ไม่ใช่ผมให้ได้ปรับไอ้นี่บ่ลูกเลื่อนน่ะ ลูกเลื่อนน่ะมันปรับได้อยู่ดิ
ล็อกดูปล่อยล็อกดู
นี่นะนี่ไหมมันจะขันเราปรับตัวนี้ได้ดิ
เอาตั้งแต่ออกน้ำก่อน
ปรับให้ล้อมันสูงต่ำได้
มันมีเป็นจักเป็นคืออย่างติดมองกระจก
มันจะมีน็อตให้เราปรับลูกเลื่อนมันอ่ะให้มันสูงต่ำ
เจ๊เก้าอี้นั่นค่ะต้องผม
อย่าหลุดหลุดนะ
เกิดปัญหานิดหน่อย
เออนั่นเด็กขึ้น
ลืมปรับล้อเลื่อน
นั่นเด้เออปรับขึ้นได้
กระจก หน้าต่าง
เดี๋ยวยี่ไหลเลย
โอเคครับ
ไม่ได้กิน บ่
ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ที พี สกินด้วยนะครับ
นี่ไหมครับผม
ผมซับนะครับ
เคยว่า
ที พี สกินครีมบำรุงผิวครีมอาบน้ำเจล
เดี๋ยวพอลองยก
หน้า
ลองยกข้างขึ้นเลย
นะครับ
อุ้ย
บำรุงสุขภาพนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชามารีดีท็อกลีอาบำรุงสุขภาพบลูดินแซดบำรุงสายตาสวัสดีครับ
อ่า
หัวมีเด้อเนี่ย
เออฉะนั้นต้องเอาขึ้น
ต้องขึ้นเพราะว่าตรงนี้จะไม่มันติดหัวเดี๋ยว
โอ้มันโค้งลงเลย
แล้วมันหักลงมาเห็นได้เลยมันก็ต้องค่าตัวนี้ออกก่อนแล้ว เออค่านี้ออกแล้วจึงจะขึ้นไป ทางนี้แหละตัวตก
เดี๋ยวฝากมาเบิ่งเด้อไปหาอยู่ทางอื่นเด้อ
ดีเลย
มาแก้ไขอยู่เด้อมาพิจารณาเด้อ บอกกันเลยก่อนเนาะ
ตั้งไหม
โอ้จิตเองพอเศร้าแล้วเหรออันนี้นะ
ทำไมล่ะ
ไปก่อน
เออ
เดี๋ยวไปกับน้ำเจ้า
บอกว่าว่าเหรอมันผ่าน
เอา มาหาที่สีทำไมหรอ
บอกแล้วว่าโคตรออกจากทางร่อง
ยกตัวนี้ยกตัวนี้ขึ้นไปดิยกตัวนี้ขึ้น
อย่าไปเลือกประตู
ข้างล่างออก
โอ้ห้องมัน
กระเป๋าผู้ใดนี่
เขาหนูเด้
ทำไมขากล้องเป็นลุงพล
อ๋อป้าให้เอามาใช้ก่อน
โอ้ แล้วก็เก็บได้
เดี๋ยวมึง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 ไปด้วย อันนี้
รอไอ้นั้นมาลุงสั่งมาแล้ว
เอ้ย
มาแล้วเหลือ
ใช่แล้ว
ที่ใส่นั่น
ตอนนี้เอาขึ้นอีกหน่อย
ไม่กระเทือนปานนั้นคือพอปูนเปียกใส่รถก่อน จะกดลงกดลงไม่ได้ระดับมันเปียกออก ตอนนี้ยัดไว้ได้ปูนแบบนี้
อันนี้ ยัดได้มือยัดไปเลย
อัดเข้าไปแล้ว ลงขึ้นนิดหน่อยนะ
ถ้ามีหาง
ลงขึ้นนิดหน่อยเจ้านะมันตกอยู่ระดับนั้น
มันต้องหาข้าง
ตรงเมียนี่
มันออกไปบ่ได้บ่ตึงเลย
ต้นค่าอย่างสูงเบิ้ง
ไปบ่ได้เลยบอก โอ้พลาดเลย
มันลองไม่ติดมันฝืดมันเลยสัก มันไม่ในฉากลุง
ฮะ มันตกร่อง โอ้ย ขึ้นมอนแล้ว ขึ้นตัวนี้ตกร่องนี่
ตกอยู่ลุงรอหลังอ่ะ
รีบไปทั้งเจ้าคุณ
อีกอีกขึ้นอีกครับ นั่นละลงแล้ว
เดี๋ยว ค่าอย่าง มันมันค่าลองเทิงบอกเขาไม่ได้แซงยังไว้บอก ไม่ออกไหม
เมียนบอกดิ
ตัวนี้ไหม ไม่นี่โอเคบอกโอเคแล้ว
เกิดปัญหานะคะ
เดี๋ยวได้ครับ
มันขีดน้ำมันน้ำมันเดือด
ใช่ตกร่องเหรอ
เอ้าตกแล้ว
โอเค
พวกจะรวยมาดึงกินมันกบบ่
จะเป็นอย่างไรนะคะจะสำเร็จหรือไม่นะคะสำหรับที่นี้ก็จะเป็นเท่านี้ค่ะ
แต่เนี่ยเราเสมอแล้วก็ติด
เออม้วนแล้ว
ที่ฐานมันน่ะเหรอ
มันเดี่ยว มันเลยระดับถึง
ก็ขึ้นตรงนี้นี่
นี่นะหมก
เออหมองค่านี่แหละ
มันไม่ได้ระดับ
โอ้ย นี่ขอบไอ้ตัวพื้นเนี่ยขอบขอบปูเนี่ย มันไม่มันไม่ได้ฉาก
มันมันเออขอบ
เออมันทำมันทำให้ไอ้ร้านเนี่ยแอนเนี่ย
เอาน้ำเอาปูนบิ๊กใส่ เอาปูนเปียกใส่ ปูนเปียกมาใส่
ต้องเอาเนี่ยใส่ปักโลด
ค่ะคลิปนี้น้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องมนต์อัปเดตให้ดูใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะคะ
เพราะว่ามัน
น้องมนต์ก็ปักหมุดไว้ในใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะ ก็เข้าไปตรวจดูได้นะคะ สนับสนุนสินค้าในนามช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลด้วยนะคะกราบสวัสดีค่ะ
ตัดไม่เนาะ